ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็สามารถไปรวบตัวเจ้าหนี้ดอกเบี้ยโหดได้นะครับก็สามารถยึดของกลางก็คือสมุดบัญชีเงินฝากแล้วก็เงินสดอีกจำนวนหนึ่งครับ นายพิพัฒน์จรัสรังสีชนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับนำตัวมาแถลงผลการจับกุมหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากพนักงานโรงงานทำกระเป๋าแห่งหนึ่งในอำเภอพิมายบอกว่ามีเจ้าหนี้ก็คือนายพิพัฒน์ชอบมาเก็บดอกเบี้ยกับพนักงานในโรงงานทุกสิ้นเดือนเลยนะครับโดยการยึดบัตร ATM ของลูกหนี้ไว้เพื่อนำไปกดเงินออกมาซึ่งนายพิพัฒน์นั้นคิดดอกเบี้ยร้อยละ5 บาทครับซึ่งเป็นดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายพิพัฒน์ในข้อหาปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายพร้อมกับยึดของกลางเป็นเงินสด 477,130 บาทสมุดบัญชีรายชื่อลูกหนี้สมุดธนาคารพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนนะครับที่เป็นของลูกหนี้สำเนาทะเบียนบ้านลูกหนี้อีกจำนวน 155 คนด้วยกันครับ
วันนี้มีความคืบหน้านะคะ